ครับผมสวัสดีครับเช้านี้ก็สดชื่นแจ่มใสนะครับสดชื่นแจ่มใส วันนี้มาเดินที่ เซ็นทรัล เลียบด่วนรามอินทรานะครับเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ เลียบด่วนนี้เซ็นทรัล เปิดใหม่ อย่างใหญ่ ใหญ่โตโหฐานนะครับ ก็ เสื้อผ้าขายกันไม่แพงนะครับเสื้อผ้าวัยรุ่นขายกัน199นะครับขายกันไม่แพงขายกันถูกๆนะครับวันนี้มาเยี่ยมมาชมกันนะครับ300กว่าบาท390 บาท400 500มีนะครับ นี่เสื้อผ้าวัยรุ่นทรงสมัยสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ วันนี้พี่พงษ์พาเที่ยวมาดู ห้างเซ็นทรัลนะครับ นี่กางเกงยีน590 บาท ขายกันไม่แพงของโปโลด้วยนะครับนี่ ของโปโลด้วยนะเอว32โปโลสวยๆงามๆ590 บาทครับขายกันไม่แพงนะวันนี้ พี่พงษ์พาเที่ยวมาแล้วนะนี่ด้านหน้านะครับนี่เข้ามาด้านหน้านะ เข้ามาแค่เพียงด้านหน้า ยังไม่ได้เข้าด้านในนะครับยังไม่ได้เข้าด้านในด้านในยังไม่ค่อยมีคน นะ ด้านในยังไม่ค่อยมีลูกค้ามายัง ตอนนี้กำลังเดิน เล่นอยู่นะ ยังไม่เข้าไปด้านใน เขา ก็ ฝั่งทางนี้ก็ เสื้อผ้าวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับของโปโลคลับนะครับโปโลคลับนะครับ ไม่มากัน เดินเข้าไป เดี๋ยวอีก กะมาประมาณบ่ายโมงนะครับถึงจะมีคนตอนนี้คนไม่ค่อยมีนะครับเดินก็เริ่มทยอยเข้ามากันแล้วนะครับ โอเคก่อนนะครับ